พอจะพูดคำว่านะโมนะมัดนำหน้าก่อนคำเสมอ บางครั้งก็มีการออกมายังภพของเรามาจับจ่ายใช้สอยต่างๆแต่จะไม่บ่อยนักนะครับ คนเมืองนี้จะไม่ค่อยออกมาถ้าไม่จำเป็น ขวานฟ้าผ่านับเป็นของดีที่ธรรมชาติสร้างขึ้นเป็นธาตุโลหะที่มีคุณวิเศษในตัวเอง คนโบราณกล่าวว่าถ้าเกิดฟ้าผ่าลงที่ใดให้ขุดดินลงไปแล้วจะเจอกับโลหะธาตุให้นำมาแต่งเป็นรูปขวาน ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นเครื่องรางที่มีพุทธคุณทางด้านป้องกันไฟป้องกันฟ้าผ่า ป้องกันผี ใช้ทำน้ำมนต์ขับเสนียดจันไรแก้คนโดนของได้อย่างดี เกจิอาจารย์ที่ท่านรู้ท่านก็จะมีเก็บไว้บูชาจะใส่ไว้ในบาตรน้ำมนต์เพื่อทำน้ำมนต์หรือจะพกติดตัวเพื่อกันของภูตผีปีศาจ แล้วแต่จะใช้ นะครับ ขวานฟ้าผ่าเป็นเครื่องรางของขลังที่ถือว่าหายากมากๆนะครับเป็นหนึ่งในบรรดาเครื่องรางของขลังทั้งหลายที่มีผู้คนมากมายที่รู้ถึงพุทธคุณของขวานฟ้าผ่าอยากได้มาไว้ในครอบครอง และถึงแม้จะเป็นของขลังที่หายากมากๆแต่อย่างไรก็ตามยังสามารถพอที่จะหาได้นะครับเนื่องจากว่า แม่มีนักแสวงหาของธนสิทธิ์หรือกายสิทธิ์หรือทนสิทธิ์ประเภทนี้ตัวจริงเสียงจริงก็มีอยู่เยอะนะครับปกติขวานฟ้าผ่านั้นมีสองลักษณะนะครับจะเป็นหินหรือเป็นเหล็กล่ะครับแม่พอมีพี่น้องชาวไทย ขวานฟ้าผ่าหรือขวานฟ้ากายสิทธิ์ตกมาจากฟากฟ้ามีพระรานุภาพมากมายผู้ใดครอบครองจะเจริญด้วยตบะอำนาจภูตผีปีศาจจะเกรงกลัวยิ่งนัก ขวานฟ้าผ่าจัดอยู่ในหมวดของธาตุกายสิทธิ์นะครับผู้ชมเป็นหินหรือว่าเหล็กที่มีรูปร่างคล้ายขวาน แม่ต้องบอกนะครับว่านักมวยคาดเชือกในสมัยโบราณถือเป็นเครื่องคาดเครื่องรางที่จะใส่ไว้ในซองมือระหว่างพันหมัดด้วยด้ายดิบก่อนจะมีการตีมวยด้วยนะครับคนโบราณเชื่อกันว่าขวานฟ้ามีฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์จะพบในบริเวณที่มีฟ้าผ่าลงมาสู่พื้นดินและคนที่มีบุญบารมีเท่านั้นนะครับที่จะขุดพบเจอได้ นอกจากนี้ ท่านยังใช้เป็นเครื่องมือรักษาโรคกดที่บวมและบดเป็นยา เชื่อกันว่าหากเอาขวานฟ้าไว้ในยุ้งข้าวข้าวก็จะไม่พร่องเลยนะครับวางขวานฟ้าไว้ที่ลานตากข้าวเปลือก ไก่ก็จะไม่เข้ามาจิกกินละครับบางจังหวัดในภาคกลางใช้ไล่ภูตผีปีศาจโดยเอาขวานฟ้าล่ะครับซุกไว้ที่นอน คนที่มีผีเข้า ก็จะหายดีละครับและนอกจากนี้ในบ่อนไก่บางแห่งยังใช้ขวานฟ้าบดยาละครับเพื่อใช้รักษาตาของไก่ที่แตกเป็นแผลใหญ่ๆละครับท่านผู้ชมโอ้แม่เจ้า และเราจะพูดถึงตำนานการเกิดขวานฟ้า มีอาจารย์ผู้เฒ่าโบราณท่านหนึ่งเล่าขานต่อตำนานมาเป็นรุ่นสู่รุ่นถึงสมัย ปัจจุบันละครับ และตำนานที่มาของขวานฟ้าผ่านั้นมักจะพบอยู่ในบริเวณที่มีฟ้าผ่าลงมาคนโบราณต่างให้การยอมรับในอิทธิฤทธิพุทธคุณอิทธิเดชอิทธิคุณต่างๆของขวานฟ้ากายสิทธิ์หรือขวานฟ้าผ่าว่าสามารถขับไล่สิ่งไม่ดีป้องกันการกระทำป้องกันภูตผีปีศาจ บางท่านใช้รักษาโรคต่างๆได้อย่างแม่เป็นคำคูณให้ผู้ที่ครอบครองอยู่เย็นเป็นสุขนะครับท่านผู้ชมโอ้สุดจริงๆครับสำหรับวัตถุมงคลชิ้นนี้ครับขวานฟ้าผ่าแม่อิทธิฤทธิ์อิทธิเดชที่ว่ากันว่าสุดจัดประหลัดบอกสุดติ่งกระดิ่งแมวจริงๆครับชื่อก็เท่ๆละครับขวานฟ้าผ่าหรือขวานฟ้ากายสิทธิ์นั่นเองครับแม่ อาจารย์ผู้เฒ่าเล่าต่อๆกันมาว่ามีดินแดนลับแลที่หนึ่งซึ่งแยกออกจากดินแดนอื่นๆเป็นดินแดนจำเพาะนะครับคนในนั้นจะเรียกตัวเองว่า คนเมืองนะโมนะมัดล่ะครับ พอจะพูดคำว่านะโมนะมัดนำหน้าก่อนคำเสมอ บางครั้งก็มีการออกมายังภพของเรามาจับจ่ายใช้สอยต่างๆแต่จะไม่บ่อยนักนะครับ คนเมืองนี้จะไม่ค่อยออกมาถ้าไม่จำเป็น และเคยมีอาจารย์ท่านหนึ่งเล่าว่าท่านเคยเข้าไปเพราะเหตุสนิทกับคนเมืองนี้แหละครับ เพราะความคุ้นเคยเวลาเขาออกมาจากเมืองนั้นก็จะให้พาไปซื้อข้าวของต่างๆมาเนิ่นนานก็เลยสนิทกันอย่างมากจึงได้มีโอกาสเข้าไปที่บ้านเมืองนั้นและ ก็ได้เห็นว่าเป็นบ้านเมืองแบบโบราณหน่อยๆแต่จะมีเครื่องไม้เครื่องมือใช้สอยบ้างเหมือนกัน พอถึงงานประจำปีทุกบ้านจะทำขวานให้เท่ากับจำนวนคนในบ้านของตนบ้านไหนฐานะดีก็จะทำจากโลหะต่างๆบางบ้านทำจากหินทำจากไม้หรือทำจากดินก็มีแล้วแต่ฐานะของตัวเองลดหลั่นกันลงมา แล้วจะเอาไปรวมกันบูชาที่เจดีย์ที่ลานบูชา ซึ่งทำเช่นนี้ทุกปี และในคืนฉลองเสร็จทุกคนกลับบ้านกันหมดเลยนะครับ พอหลังจากกลับไปแล้วก็จะมีฟ้าผ่าลงมาที่เจดีย์และขวานต่างๆที่กองบูชาจะหายไปหมดเลย คนในเมืองเล่าว่า พระรามสูรมาเอาขวานไป เพื่อจะได้ขว้างเป็นสายฟ้าตลอดปีนี้ พอครบปีพวกเขาก็จะทำไปบูชาไว้ใหม่เช่นนี้ทุกๆปี อันนี้เป็นเรื่องเล่าที่อาจารย์ผู้เฒ่าโบราณท่านนี้เล่าต่อมาอีกทีละครับท่านผู้ชม สำหรับขวานฟ้าผ่าจัดเป็นของกายสิทธิ์ชนิดหนึ่งที่มีพลานุภาพมากมายถึงขนาดบางอันสามารถตัดเหล็กไหลได้เลยนะครับแต่จะมีลักษณะที่ต่างกันไปขวานฟ้าผ่าก็จะเป็นเช่นเดียวกันนั่นก็คือมันพบได้ยากจริงๆครับเหมือนกับเหล็กไหลพบในถ้ำลึกแต่ขวานฟ้าผ่าจะพบบนภูเขาสูงหรือไม่ก็แผ่นดินที่สูงสูงหรอครับ ซึ่งขวานฟ้าผ่านั้นมีอยู่ด้วยกันสองประเภทนั่นก็คือแบบหินและแบบโลหะนั่นเอง โดยอีกหนึ่งความเชื่อของขวานฟ้าผ่านั้นเกิดจากที่มนุษย์ยุคก่อนนั้นได้สร้างขวานไว้สำหรับใช้สอย เช่นขวานหิน เมื่อสร้างเสร็จแล้วก็จะนำเอาไปใช้ประโยชน์ นะครับ ในสมัยมนุษย์ยุคถ้ำกันเลยทีเดียว ขวานหินนี้มักจะพบเจอในถ้ำต่างๆ และบริเวณนั้นก็มักจะมีฟ้าผ่าลงมาบ่อยๆ เนื่องจากอาถรรพ์และแร่ธาตุบางประการ จึงเกิดเป็นขวานฟ้าผ่าขึ้นมา ส่วนขวานที่เป็นโลหะนั้นจะมีส่วนผสมของสำริดทองแดงหรือทองเหลือง และจะมีความเงาแวววาวอยู่ตลอดเวลานะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นความเชื่อของคนรุ่นก่อนๆสมัยโบราณจากรุ่นสู่รุ่นที่เราควรจะพึงฟังหูไว้หูล่ะครับและถ้ายังไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่กันเลยทีเดียวควรฟังโดยตัดสินให้อยู่บนหลักของเหตุและผลที่สำคัญไม่ว่าเราจะทำกิจสิ่งใดก็ตามควรปฏิบัติให้ดำรงอยู่บนความดีอย่างสม่ำเสมอนะครับไม่กระทำให้ผู้อื่นหรือคนรอบข้างเดือดร้อนนั่นเองเท่านี้ภัยใดๆก็ไม่สามารถเข้ามาทำอันตรายต่อเราได้อย่างแน่นอนครับท่านผู้ชม ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้แหละครับ
กับขวานฟ้าผ่าหรือขวานฟ้ากายสิทธิ์
แม่และถ้าเกิดว่ามีความชื่นชอบในคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับเพื่ออัปเดตคลิปของเราให้ทันท่วงทีในเวลาที่เราลงคลิปนั่นเองล่ะครับและหากข้อมูลที่นำมานำเสนอในคลิปนี้มีความผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับและหากมีการแก้ไขข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ในคลิปนี้ได้เลยนะครับท่านผู้ชมจะเป็นการขอบพระคุณอย่างสูงยิ่งนะครับสุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยและก็มีความสุขไม่มีโรคภัยไข้เจ็บร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยรวยทรัพย์รางวัลที่หนึ่งกันไปเลยนะครับท่านผู้ชมไปแล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ